โอ้นี่พี่น้องนี่พี่น้องนี่พี่น้องโอ้โห มันดันโตขึ้นมาเองเนี่ยพี่น้อง โอ้ สุดยอดสุดยอด สุดยอดไปเลย ฟังเสียงฟังเสียง <laughs> เสียงดังบัวเลยปะเนี่ย สวัสดีครับกับสวัสดีพี่น้องสู้กูสู้คนนะครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องครอบครัว Art Nandee อยู่กับผมบักหำอาร์ตผู้เก่าผู้เดิมเนาะพี่น้องนี่พี่น้องมื้อนี้เฮาถอยเครื่องอันนี้มาพี่น้องสำหรับอันม้วนไข่พี่น้องไว้สำหรับม้วนไข่นะครับผมเฮ็ดให้เด็กน้อยเฮ็ดให้ลูกเฮ็ดให้เต้ากินพี่น้องหามันเบื่ออาหารเฮามาดัดแปลงเป็นหน้าตาแบบใหม่หามันบ่เบื่อพี่น้องกับอันนี้ก็เป็นปูอัดกับฮอทดอกนะครับผมแล้วก็ไข่ไก่แล้วก็ มีน้ำมันพืชพี่น้อง น้ำมันพืชแล้วกันอันนี้สำหรับ รูดน้ำมันรูดขึ้นรูดลงพี่น้อง นี่พี่น้องข้างในมันจะเป็นหูแบบเนี้ยพี่น้อง ไว้สำหรับทำไข่ม้วนนะครับผมตอนนี้เสียบปลั๊กแล้วนะครับพี่น้อง จากนั้นเปิดไฟเลย นี่ พอเปิดไฟแล้วไฟ ไฟของเนี่ยพี่น้องมันสิขึ้นนี่ เดี๋ยวผ่าไปอีกประมาณ หนึ่งนาทีนะครับผม หนึ่งถึงสองนาทีแล้วไฟมันสิมาเปลี่ยนเปลี่ยนมาทางพีพี่น้อง เปลี่ยนมาทางพีคือว่า พร้อมที่จะใช้งานพี่น้อง เดี๋ยวเขาทาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวพอให้ไฟมาทางนี้เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับ โอเคครับพี่น้องตอนนี้ไฟ ย้ายทางมาทางพีแล้วเด้อครับผม ต่อจากนั้นเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่หม่องนี้ก่อน เหยียบมานี่ขอไว้หม่องกลางนะครับผมจังสิเห็นชัดๆนี่พี่น้อง จากนั้น เราเตรียมน้ำมัน เอาน้ำมันใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะพี่น้อง ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็นี่ สำหรับ ลูดลูดให้มันทั่วพี่น้อง ให้มันทั่วทั้งซ้ายทั้งขวาข้างในพี่น้องไข่มันจังสิบ่ติดพี่น้อง ถ้าไข่มันจะ ถ้าไข่มันถ้าไข่มันติดมันสิบ่บ่ดีดขึ้นมาพี่น้อง โอเค โอเคประมาณนี้ครับผม จากนั้นพี่น้องตอกไข่ลงไปเลย นี่ ไข่ไก่ โอ้เสียงอะ <laughs> เสียงบลัวลงไปเลยว่ะ <laughs> จากนั้น ฮอทดอก เสียบลงไปเลย นี่เสียบลงไป แล้วก็รอ ถ่าประมาณเจ็ดถึงแปดนาทีพี่น้องแล้วไข่มันสิ ดีดขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมาเองพี่น้องเขาถ่าไปเบิ้งนะครับผมว่ามันสิดันขึ้นมาบ่พี่น้อง <laughs> เอามาลุ้นไปพร้อมกันพี่น้องหากว่าเฮ็ดเที่ยเดียวแล้วพี่น้องหากว่าซื้อมาอันนี้ บ่มีสปอนเซอร์อิหยังดอกพี่น้อง ซื้อมาเครื่องละ รวมค่าส่งสามร้อยเจ็ดบาทพี่น้องสั่งใน ช็อปปี้ แล้วครับผม บ่มีสปอนเซอร์บ่มีผู้ใดสนับสนุนดอกพี่น้องสั่งเองกินเองเจ็บเองเนี่ยพี่น้องมามาพี่น้องเดี๋ยวเรามาถาเบิ่งกันได้เลยครับผมว่าเวลามันออกมาเวลามันสุกมันสิเป็นหน้าตาแบบใดพี่น้องเราไปถาเบิ่งกันได้เลยครับผม นี่พี่น้องเดี๋ยวให้ฟังเสียง เสียงข้างในมันฟดนะพี่น้อง โอ้นี่พี่น้องนี่พี่น้องนี่พี่น้องโอ้โห มันดันโตขึ้นมาเองเนี่ยพี่น้อง โอ้ สุดยอดสุดยอด สุดยอดไปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียเฮีย <laughs> โอ้ดึงออกมาเลย บ้านี่ล่ะพี่น้องนี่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 ไข่ม้วนของเราหนึ่งไม้เดี๋ยวเรามาเฮ็ดอัน ปูอัดบัดนี้พี่น้องเดี๋ยวเรามาลองเฮ็ดปูอัดว่ามันสิเป็น คือกันบ่พี่น้องใส่น้ำมันอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ นี่ใส่น้ำมันทุกเทียด้วยครับผมแล้วก็ไม้รูดน้ำมัน มันจังสิบ่ติด มันจังสิบ่ติดอันเครื่องอันนี้พี่น้อง ถ้ามันติดเดี๋ยวมันสิบ่ดัน ดันออกมา โอเค วางไว้ตรงนี้ จากนั้นต่อไข่ ใส่ไปเลย ฟังเสียงฟังเสียง <laughs> เสียงดังบัวเลยบัดนี้ จากนั้นปูอัดห่อ นี่ละบัดนี้ เดี๋ยวเราถ่าอีกประมาณเวลาซ้ำกันเนี่ยพี่น้อง เจ็ดถึงแปดนาทีพี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับผมว่าปูอัดเฮาสิหน้าตาออกมาเป็นแบบใดพี่น้องเฮาถ่าไปเบิ่งกันได้เลยครับผมนี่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 อันนี้ของแท้พี่น้องนี่นี่อันนี้ของแท้ ดันโตขึ้นมาเองแล้วนี่ สวย สวยงามมากสวยงามมาก โอ้ยโอ้ยหลุดหลุดหลุดจากไม้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรร้อน อ้าฮ้อนฮ้อนฮ้อน นี่ครับผม ไม้ที่สามเดี๋ยวเหลืออีกสองไม้เป็นไส้ฮอทดอกเดี๋ยวเราขอตัวไปเฮ็ดก้อนนะครับผม มามาพี่น้อง นี่นี่หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้แล้วครับผม
แซ่บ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 
อืม อืม แซ่บน้ำหน้าตาด้วยพี่น้อง อืม เขาสามารถเลือกใส่ได้เลย ถ้าลางคนเห็นเกาอัน ออนโบโลน่าพี่น้อง โบโลน่ามาพันอ้อม แล้วก็ตอกไข่ใส่ หาลางคนเก่าแฮม หาลางคนเก่าหมูสไลด์พี่น้อง ใส่ได้เบิด แซ่บ แซ่บน้ำใส แซ่บน้ำหน้าตา <laughs> อืม อืม อ่ะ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 
ลองลองลอง
อ่ะอ่ะ
อร่อยไหมเนาะ
ลงมาเดี๋ยวลงมา
อืม อืม
เป็นไงเป็นไง
อร่อยอร่อย
อืม เบิดเรียบร้อยพี่น้อง อืมเหลือแต่ซากอารยธรรมอยู่แล้วเป็นไง <laughs> ผู้ใดอยากลองเฮ็ดกะหาสั่งซื้อได้แล้วพี่น้องใน ช็อปปี้ กับบ่มีอิหยังมาสนับสนุนดอกพี่น้องซื้อเองเก็บเองละทุกอย่างที่เฮ็ดมานี่ซื้อเองทุกอย่างละพี่น้อง <laughs> กันในสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหำอาร์ตเพื่อมีกำลังใจมาหาแนวมาสู่พี่สู่น้องกับมีกำลังใจมาถ่ายคลิปอีกเด้อครับผมฝากนำเด้อครับผมจังใดสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ